ก็โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง chat สตูดิโอ ช่วงนี้พี่จะมารีวิว แอดออน ที่จะเป็นกับพวกสมุดเวทมนต์สมุดเนาะ นี่จะเห็นสมุดขึ้นมาใช่ไหมนี่ ก็มีประมาณนี้เนาะ สมุดเดี๋ยวพี่เอาออกมาหมดเลยอะ เดี๋ยวดูสิมันมีอะไรบ้าง ก็เมื่อเราเกิดมาปุ๊บเราเกิดมา จะเห็นแบบอะไรบางสิ่งบางอย่างตรงนี้ใช่ไหม เหมือนเป็นปราสาทอะไรสักอย่างอะ เดี๋ยวขอย้ายเข้าไปอะ แอด มันจะแรกแรกหน่อย นี่ไง อยู่ดีซัมมอนเป็นตรงนี้เฉย อยู่ดีไอ้ตรงนี้มันก็ซัมมอนมาเฉย อันนี้ต้องปรับกราฟิกแล้ว ปรับกราฟิกให้กากก่อน เพราะยิ่งกากมันยิ่งจะลื่น เห็นอะไรแล้วอืม เดี๋ยวคนช่วยหน่อย จากกราฟิกกลับประมาณนี้ก่อนนะ แล้วเราก็ลอง อืม อ๋อ ข้างในเป็นแบบนี้เอง ขอตีเอาห่างก่อน โอ้ย เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นนะสัญญา โอเค เรามาดู monster กันก่อนเลยครับ monster น่าจะเหมือนเดิม มีนี่มาด้วย เพิ่มมา โอเค เรามาดูสมุดอันแรกกัน ไงวะ คืออะไรวะ เฮ้ย แป๊บนึงอะ อ๋อ เป็นสมุดถือแล้วทำอะไรเขาเรียกไงอะ มีติดผิดด้วย ไม่งั้นไม่รู้กันว่าทำอะไร เดี๋ยวก็ปรับกราฟิกรอบนึงก่อน What? ให้ตายสิ หนังสือเกี่ยวกับอะไรวะ นี่ก็ไม่รู้นะต่อไปเป็นสมุดไฟล์อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะสื่ออะไรอ่ะ โอ้ติดยาพิษอีกแล้วคืออะไรวะ นี่ก็ยังไม่รู้ความสามารถมันเนาะ ตีเปล่าวะต้องตีเปล่าวะ ไม่ใช่มันหนังสืออะไรวะ มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ จะลองตีดู อ๋อ ให้กดนั่งแล้วก็กดไม่ใช่ไม่กดนั่ง ไปไปไป ขอย้ายไปอยู่ไกลๆเพราะมันจะกดซื้อของ ไม่เพียงนะขอดูขอดูหนังสือนี้ก่อนนะครับ หนังสือนี้ไว้ทำอะไร อุ้ย ร้ายแรง โอเคกดชิป นั้นผมขอเปลี่ยน monster เป็นเจ้า ซอมบี้พิกแมน โอเคครับ ดีกว่าอันนี้นะอันนี้จะติดไฟมากกว่า เอานี้ไปกินซะ เฮ้ยเจ๋ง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 หนังสือเนี่ย เจ๋งดีหนังสือเนี้ยต่อไปเป็นหนังสือ ไฟล์ไฟล์ ไฟล์อะไรอะไม่รู้อะ อ๋อ หนังสือหนังสือทำให้ลอย แล้วก็กับใช้กับมอนสเตอร์ได้ไหมอะ โอเค อ๋อมันคือมันต้องขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยท่านชมนี่ ตรงขวามืออ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ นี่เดี๋ยวผมวงกลมก่อนนะ ตรงเนี้ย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 เนี่ยเนี่ย เออไม่เกี่ยวเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วย โอเคหนังสือทำให้บินต่อไปเป็นไอซ์ น้ำแข็งเหรอ หนังสือน้ำแข็งเหรอ ศัตรูทำให้ทำศัตรูแข็งเหรอ ใช่ไหม นี่กันเอาไว้ทำอะไรฮะ เหมือนทำศัตรูในน้ำมั้งทำให้มันสโลว์มั้ง ทำให้ศัตรูสโลว์ด้วยเราสโลว์ด้วย ต่อไปเป็นเอ่อไลนิ่งเหรอ หนังสือเกี่ยวกับไอไม่รู้อะคืออะไร ลองดูกันก่อน ประมาณนี้ คืออะไรหนังสืออะไร หนังสืออะไรอะทำเกี่ยวกับอะไรอะ ไปขอทับคิ้วก่อน รู้สึกมันแหลกๆ ไม่แหลกหรอกเขาเรียกอะไร ไอสิ่งปลูกสร้างเกะกะ ต้องเคลียร์ monster ให้หมดก่อน โอเค ต่อไป เอาเอานี้ก่อน โอเคนี้ขอข้ามละกัน ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ What แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอลองชาวบ้านสิ ชาวบ้าน ลงน้าหน่อย เริ่มยัง อ๋อ ถ้าเป็นพวก monster จะผลักเรา ส่วนพวก villager น่าจะเป็น teleport นะมั้ง เดี๋ยวเราวิ่งวิ่งไปก่อน เดี๋ยวเราชาร์จก่อนไหม รอให้นี่เต็มก่อนไหม เอาสักสิบก่อน โอเค เดี๋ยวลองกับ วัด มามามา ต่อไป น่าจะเป็นหนังสือเปล่า โอเค หนังสือเปล่า ต่อไปสุดท้าย นั่นก็เป็นเจ้าไอ อะไรคืออะไรอ่านไม่ออกเลย น้อยทำอะไรอ่ะ คืออะไรหนังสือไว้ทำอะไรอ่ะ มันไม่รู้จะทำอะไรครับมันเป็นหนังสือ ไม่รู้ความสามารถมันก็ขออภัยด้วยเนาะแต่ก็ถามว่าอะไรเจ๋งสุดพี่ว่าเนี่ย อันนี้กับไออะไรสักอย่าง เห็นไหม teleport มา teleport ไป ไป เดี๋ยว teleport อืมอันนี้ก็ไม่รู้เนาะ ก็ไอตอนนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้กันเนาะ ก็หนังสือก็ไม่เยอะมาก นี่ก็เจ๋งกันนะไฟอะ นี่ไง เนี่ย วางเยอะเลยวางเยอะเลย ทรมานชาวบ้าน อ๋อ ถ้าเกิดไอไอตรงเนี้ยมันไอตรงขวามือเนี่ยที่เขียนว่า M A N A เนี่ย ถ้าเกิดของเราไม่พอมันจะมันจะติดพิษ เราต้องทำให้มากพอ ถึงเราใช้สมุดเวทได้ ไม่พอ โอเคก็ช่างมันเนาะ ก็คลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ ก็มาแจกออนเฉยๆ ก็ขอกราบลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย